เข้มข้น มันจะออกมาเข้มข้นนะจ๊ะ แซ่บๆ แกงส้มสับปะรด แซ่บๆ ซิมอีกรอบ เข้มข้น แซ่บแฮงเลยจ้ะ หอมทุกอย่าง เครื่องแกงหอม เครื่องแกงหอม ปลานี่บ่มีคาวเลยจ้ะ ซดน้ำได้เลยจ้ะ นี่ก็พร้อมเสิร์ฟ นี่ค่ะ เดี๋ยวที่เฮ็ดแกงเนาะค่ะ พี่วันสิเฮ็ดแกง แกงส้มใต้นะคะ ใส่บักนัดหรือสับปะรด ใส่น้ำหน่อยๆ ใส่น้ำหน่อยๆ เด้อค่ะ วิธีทำแกงส้มใต้นะคะ เอาเติมน้ำไปเปิด พี่วันมากินเนี่ย รสสับปะรดนี่กินได้เลยเด้อ มันสิหวาน กระโดด พริกแกงเลยค่ะ พริกแกงพี่วันสิใส่ลงไปเลย ใส่แบบว่า ใส่เลยค่ะ หอมแฮง พริกแกงใต้ พริกแกงส้มเลยค่ะ ล้างถุงเลย นี่ ประหยัด บ่แม่นว่าเฮาประหยัดเด้ เฮาเสียดายของเนาะ ของมันดีใส่เข้าไปค่ะ พริกแกงเนาะค่ะ กะปิ ขาดไม่ได้คือกะปิ ใส่กะปิเข้าไป กะปิก็คือกะปิกุ้งเด้อค่ะ ใส่จักช้อน ช้อนครึ่งเด้อค่ะ ใส่เข้าไป แกงส้มอะสิแซ่บบ่แซ่บมันอยู่ในกะปิเด้อค่ะ นะ ใส่เข้าไป แล้วก็บักขามเปียก บักขามเปียกพี่วันก็สิใส่ทั้งอันเลยค่ะ ใส่เข้าไปก่อน <coughs> ฉุนมาก ผงนัวเด้อค่ะ ใส่เข้าไปจักหน่อย ให้น้ำเดือด ให้น้ำเดือดเด้อค่ะ น้ำเดือดแล้วเด้อค่ะ เฮาก็ใส่ปลาลงไป ใส่ลงไปแล้วก็ห้ามคนเด้อค่ะ ห้ามคน คันเฮาคนเนี่ยมันสิคาวทันทีเลย เฮ็ดให้มันถืกมันก็บ่คาวเด้อจ้ะ นี่สิบ่ใส่ สิบ่ใส่ พี่วันสิแกงกินหลายๆ สองคน สองตายายเลยเนี่ย กะซื้อกุ้งซื้อปลามาโลหนึ่งนะคะ กิโลหนึ่งนะคะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปค่ะ บ่ต้องไปคนน้ำเดือด เพิ่นก็เดือดอยู่ ใส่เข้าไป เข้าไป ใส่เข้าไป อันนี้ก็คนแหน่จักหน่อย ใส่สับปะรด มันสิหวานอยู่แล้วนะ แป๊บหนึ่ง นี่ก็รอค่ะ รอให้เดือด ใกล้สิสุกแล้วเด้อค่ะ อันนี้เฮาบ่ได้คนเด้อค่ะ ปลาสิสุกแล้วให้เพิ่นเดือดไป สับปะรดก็จะสุก ซิมเบิ่ง เพราะว่ามันซิมได้ ใส่กะปิแล้วก็แล้วเลยค่ะ พริกแกงนี่เข้มข้นอย่างขนาดเลยค่ะ แซ่บๆ หอม แกงส้ม แกงส้มปลาใบขนุนใส่สับปะรดนะคะทุกคน แซ่บๆ ไผเคยกินแหน่ คอมเมนต์มาแหน่เด้อจ้ะ สุกแล้วเด้อค่ะ ปลานี่ก็สุกแล้ว เฮาบ่ได้คนค่ะ เพิ่นสุกแล้ว เรียบร้อย อันนี้เฮาก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ สับปะรดตอนใหญ่ๆ เลย บ่ได้เฮ็ดตอนน้อยเลยจ้ะ นะ ปึ๊บๆๆๆ